ละครสั้น FC เรื่อง ชุดนักเรียนใหม่ ตามไปดูกันเลยค่ะ น้ำทิพย์เด็กสาวยากจน แต่ว่าเรียนดี เธอมักจะได้ทุนเรียนฟรีทุกปี แต่เรื่องอุปกรณ์การเรียนและชุดนักเรียน เธอต้องซื้อเอาเอง และปีนี้ทางโรงเรียน ได้เปลี่ยนชุดนักเรียนใหม่ทำให้เธอต้องซื้อชุด แม่คะ โรงเรียนหนูเปลี่ยนชุดนักเรียนใหม่ แม่จะซื้อให้หนูได้ตอนไหนคะเนี่ย แม่เก็บใกล้ครบแล้วลูก คงจะเป็นอาทิตย์หน้า หนูรอหน่อยก็แล้วกันนะ แล้วนี่ โรงเรียนเปิดแล้วไม่ใช่เหรอลูกฮะ คือว่า เขาเลื่อนเปิดนะคะแม่ เป็นอาทิตย์หน้าพอดี ถ้ายังไง ได้ชุดมาแล้ว หนูค่อยไปโรงเรียนนะคะ ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ทำให้แม่ของน้ำทิพย์ไม่ค่อยได้มีรายได้มากมายเท่าไหร่นัก เธออาศัยเก็บหอยปูปลาเอามาขาย น้ำทิพย์เธอก็ช่วยแม่ขาย แต่ดูเหมือนว่าเงินที่ได้จะยังไม่พอ ตอนนี้เพื่อนๆ จะเรียนไปถึงไหนแล้วนะ นี่ก็เปิดเทอมมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว ครูคงไม่ว่าอะไรหรอก อาทิตย์หน้า เราก็จะมีชุดนักเรียนใหม่แล้ว
อ้าว เงียบๆกันหน่อยสิจ้านักเรียนทุกคน จริงสิ นี่ก็เปิดเทอมมาตั้งอาทิตย์นึงแล้วนะทำไมยังมีนักเรียนไม่มาอีกล่ะฮะ ขาดใครบ้างเนี่ยเฮ้ยเปิดเทอมวันแรกๆ ก็ไม่มา นี่ตั้งอาทิตย์นึงแล้วนะ หัวหน้าห้อง เดี๋ยววันนี้ เธอดูสิว่าใครไม่มาบ้าง และโทรไปถามว่าทำไมถึงไม่มาโรงเรียนเฮ้ยเดี๋ยวก็หมดสิทธิ์สอบกันพอดี ไหนหัวหน้า ลุกขึ้นสิ
ครับคุณครู เดี๋ยวผมจะโทรตามเพื่อนๆ ที่มาบ้างไม่มาบ้าง วันนี้ ครับ
โอเคจ้ะ ดีมาก ช่วยๆกันนะ ปีนี้ก็ม.4 แล้ว อยากให้จบกันทุกๆคนอะทำการบ้านที่ครูให้ไว้รอเลยก็ได้นะ
เฮ้ย ไม่มาตั้ง5 คนเลยเหรอเนี่ย โทรหมดแล้ว เหลือแต่น้ำทิพย์คนเดียว จริงสิ บ้านเธอไม่มีโทรศัพท์นี่นา เฮ้ย เราคงต้องไปหาเองแล้ว
หลังจากเลิกเรียนแล้ว หัวหน้าห้องของเรา ก็ขี่จักรยาน มาหาน้ำทิพย์ที่บ้าน
เฮ้ย บ้านเธอไกลจังเลยนะเนี่ยน้ำทิพย์ มีหน้าล่ะ มาโรงเรียนสายเกือบทุกวันเลย หลังนั้นใช่ไหมนะ คงจะใช่แหละ มีหลังเดียวนี่นา เฮ้ย เหนื่อยจัง จะอยู่บ้านหรือเปล่านะเนี่ย อ้าว อยู่บ้านนี่นา เฮ้ย นี่เหรอ บ้านของเธอ น้ำทิพย์ อ้าว กระโดดไปตรงนี้แล้วกัน เสียเวลา น้ำทิพย์ น้ำทิพย์ ทำอะไรอยู่เนี่ย ทำไมไม่ไปโรงเรียนฮะ คุณครูให้ฉันมาตามรู้หรือเปล่า อ้าว เป็นอะไรน่ะ ร้องไห้เหรอ มีอะไรบอกฉันได้นะ หืม มีอะไรหรือเปล่า
เปล่านะ ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่ไม่สบายเฉยๆ ก็เท่านั้นเอง ครูให้มาตามเหรอ
ใช่ นี่มันเปิดเทอมครบอาทิตย์แล้วนะ เธอต้องไปเรียนเข้าใจไหม เฮ้ย ถ้ามีอะไรบอกฉันได้นะ เข้าใจไหม ฉันช่วยเธอได้ทุกอย่าง เพราะว่าฉันคือหัวหน้าห้อง ฉันกลับก่อนนะ พรุ่งนี้อย่าลืมไปเรียนด้วยล่ะ มีอะไรหรือเปล่านะ ถ้ามีอะไรก็น่าจะบอกกันนี่นา ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เธอคงจะมาโรงเรียนนั่นแหละ
แม่คะ แม่ ไม่อยู่หรอกเหรอ อ้าว มาแล้วเหรอคะแม่ วันนี้หนูไปโรงเรียนนะคะ อ้าวเหรอลูก แล้วชุดนักเรียนใส่แบบนี้ไปได้เหรอ ครูจะไม่ว่าใช่ไหม คงจะไม่ว่าหรอกค่ะแม่ อย่างน้อยก็เป็นชุดนักเรียนเหมือนกัน จริงสิคะ อาทิตย์หน้าใช่ไหมคะ ที่แม่จะซื้อชุดนักเรียนให้หนู ใช่จ้ะ รออีกหน่อยนะลูกนะ ค่ะ แม่ จะมีครู หรือเพื่อนๆล้อเราหรือเปล่านะ
เฮ้ย จะมาโรงเรียนหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าไม่มา หรือว่ามา เฮ้ย
อ้าว วันนี้มาครบกันแล้วใช่ไหมคะทุกคน เปิดหนังสือเลย ครูจะสอนแล้วนะ วันนี้ก็เรียนบทที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยฮะ9ใช่ไหม อ้าว นั่นใครน่ะ เดี๋ยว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 หยุดก่อน เธอ เข้าโรงเรียนผิดหรือเปล่าฮะ
ไม่ผิดหรอกค่ะ หนูชื่อน้ำทิพย์ เลขที่15ค่ะ
ใช่เหรอ ฮะ โรงเรียนนี้หรือเปล่า เอาดูดีๆ เธอหันกลับไปสินะ มีใครเหมือนเธอบ้างหรือเปล่าฮะ มีไหม ดูดีๆสิ เฮ้ย มันผิดกฎระเบียบของโรงเรียน เธอรู้ไหมเนี่ย
เฉิมชะมัดเลย <laughs> บ้าหรือเปล่าเนี่ยเขาเปลี่ยนชุดกันตั้งนานแล้ว เฮ้ยไปมุดหัวอยู่ไหนเนาะ
เธอนี่ หายไปตั้ง1 อาทิตย์ แถมยังไม่ใส่ใจเรื่องการเรียนอีกนะ ดูสิ ฮะ โรงเรียนเขาก็ทำหนังสือแจ้งไปแล้วนะ ว่าจะเปลี่ยนชุดนักเรียนใหม่ ถ้าเธอไม่พร้อม กลับบ้านไปก่อนนะจ๊ะ ไว้รอพร้อม ค่อยมาเรียน เข้าใจไหม เฮ้ยเดี๋ยวผอ.ก็ดูอีกหรอก
อันนี้โง่หรือแกล้งโง่กันเนี่ย เฮ้ย
ทำไมต้องว่าเราขนาดนี้ด้วย ถ้าคนมี เขาก็คงจะใส่ชุดใหม่ เหมือนกับพวกเธอแล้วแหละ คงไม่ต้องให้พวกเธอมาว่าขนาดนี้หรอก
นี่พวกเธอ มันน่าสนุกมากเหรอฮะ คนไม่มีก็คือไม่มี จะหัวเราะทำไม ไม่เห็นใจเพื่อนกันเลยนะพวกเธอ นิสัยแย่มาก
ถ้ารู้ว่าจน จะมาเรียนหนังสือที่นี่ทำไมล่ะฮะ เขาเรียกว่า จนและไม่เจียมต่างหากล่ะ
โอ้โห เธอนี่สุดยอดจริงๆเลยนะ คุณครูครับ ทำไมคุณครูต้องไล่กลับบ้านด้วยล่ะครับ เธอน่าจะมีปัญหา ทำไมคุณครูไม่หาทางแก้ให้ล่ะครับ ทางแก้มีตั้งเยอะแยะ โรงเรียนไม่มีทุนอีกหรอครับ หรือว่ายังไง ถ้าอย่างนั้น คุณครูก็น่าจะปรึกษาผอ.หรือไม่ก็คนอื่น ให้ช่วยเรื่องนี้นะคะคุณครู เฮ้ยทั้งเพื่อนทั้งครูเลย ทำไมต้องใจร้ายจัง น้ำทิพย์ เป็นไรมากหรือเปล่า ไม่มีชุดเหรอ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ฉันจะออกค่าชุดให้เธอเอง เข้าใจไหม ไม่ต้องร้องไห้ หรือเสียใจ อย่างน้อย เธอก็ยังมีฉันเป็นเพื่อน เดี๋ยวฉันจะไปขอแม่ให้ นะ ขอบใจเธอมากเลยนะต้นน้ำ ถ้าแม่ฉันได้เงินมาแล้ว ฉันจะเอาคืนเธอ ไม่เป็นไร เราเพื่อนกัน